กับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงราย นำที่ ขนส่งจังหวัดเชียงราย
เชียงรายนะครับกล่าวรายงานต่อท่านประธานขออนุญาตเรียนเชิญครับ
จังหวัดเชียงรายเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยว บูรณาการขึ้นในวันนี้ โดยได้รับการสนับสนุนกำลังพล
ที่ 37 เสนาธิการหน่วยเฉพาะกิจพระเจ้าตาก ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รวมทั้งกระทรวงมหาดไทยก็มีนโยบาย ในการที่จะดูแลความสงบเรียบเป็นเทศกาลรื่นเริง และจังหวัดในภาคเหนือ ในการกระทำ ที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยให้เกิดการปฏิบัติหน้าที่ และที่สำคัญ ให้ทราบว่าผู้บังคับบัญชา
เส้นทางที่1นะครับที่ออกไปนะครับ อย่าลืมทำวิทยาหัดด้วยนะครับ7นะครับ ร่วมปฏิบัติภารกิจนะครับชุดสืบสวน ครับ กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนะครับ
จังหวัดเชียงรายนะครับทางหัวหน้าหน่วยทุกหน่วย พี่น้องฝ่าย จังหวัดเชียงรายก็ตามนะฮะแต่การปฏิบัติการในช่วง 3 วันที่ผ่านก็มีภาพมาแสดงให้พี่น้องสื่อมวลชนเห็นว่าการปฏิบัติงานเพียงแปลงสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับพลเมืองดีหรือประชาชนในพื้นที่
เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยลดความรุนแรงลงได้ก็คือการปล่อยแถวระดม จำเป็นที่ต้องดำเนินการร่วมกันก็คือการตรวจยึดรถจักรยานยนต์เราก็ได้ ของกลางตามที่เห็นนะครับเราก็ได้ตรวจยึดรถดูในเขตเมืองในเขตแม่จันแม่ยาวนะครับเวียงชัยจะรับคืนได้ก็ต่อเมื่อมีการดำเนินการที่ผิดกฎหมาย นะครับโดยความสมัครใจของเขาเองนะครับมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับอันนี้เป็นผลการปฏิบัติงานนะครับ ล้างนะครับก่อนที่จะปล่อยแถวนะครับ ก็มีผลการปฏิบัตินะครับ ทุกๆภาค
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น
เราจะทำลาย
ครับ
เชิญท่านสื่อมวลชน
ใครปิ๊กปุ๊บใครโดด ไม่เข้าใจแล้วเนาะเป็นผู้ก็พอ